สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคน เห็นดอกไม้ตรงหน้ากันใช่ไหมคะ น่าจะมีคนที่รู้และไม่รู้กันว่านี่คือดอกไม้อะไร ส่วนตัวคนโพสต์ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่านี่คือดอกไม้อะไร แต่ก็ชอบนะ เพราะมันสวยมากๆค่ะ ดูทรงต้นและใบก็ไม่เหมือนต้นกล้วยไม้แน่นอน 100% ก็เลยถามคุณสามีค่ะ คุณสามีบอกต้นนี้คือต้นขมิ้นชัน ขมิ้นสีเหลืองที่เราใช้ทำต้มยำทำแกงต่างๆ ส่วนเราถึงได้บางอ้อ มันคือดอกขมิ้นชันค่ะ สวยมากๆ ความคิดเราเองเหมือนดอกกล้วยไม้เลยค่ะ หวังว่าทุกๆคนคงชอบเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ